ไปสหรัฐกันบ้างค่ะ ไปดูงานคอมิคคอนซึ่งจัดขึ้นที่ซานดิเอโกของสหรัฐนะคะ งานนี้โด่งดังทั่วโลกเลยแล้วก็รู้จักกันดีนะคะว่าเป็นงานแต่งคอสเพลย์ประจำปี
ครับ
แต่ว่าตอนนี้นอกเหนือจากที่มีการแต่งคอสเพลย์นะคะ เริ่มมีอีกหนึ่งกระแสของการแต่งตัว ซึ่งเขาเรียกกันว่า Geek Couture นั่นเอง จะเป็นยังไงลองติดตามกันค่ะ ในงานคุณผู้ชมเขาก็จะมีการจัดแฟชั่นโชว์ Her Universe ด้วย ซึ่งคราวนี้จัดขึ้นเป็นปีที่ สาม กันแล้วค่ะ ก็เป็นโอกาสที่เหล่าดีไซเนอร์หนุ่มสาวเขาจะถือโอกาสมาแสดงความคิดสร้างสรรค์กับผู้คนที่มาร่วมงาน นี่เห็นเดินแฟชั่นโชว์กันยกใหญ่ทีเดียวนะคะ ฝั่งประชาสัมพันธ์งานแฟชั่นโชว์นายแดนแมทเซนเขาบอกว่าการแต่งคอสเพลย์สวยๆ เป็นเรื่องของการแต่งตัวในวาระพิเศษ แต่ว่า Geek Couture เป็นเรื่องของแฟชั่น เป็นแฟชั่นที่สวมใส่ได้ทุกโอกาส ไม่ว่าจะเป็นงานเลี้ยง งานรับประทานอาหารค่ำหรือว่าอื่นๆ แล้วทุกอย่างที่เอามาแสดงวันนี้มีการตีความทั้งหมด ทั้ง Star Wars Pokemon Doctor Who เพราะว่าแฟชั่นก็คือการตีความนั่นเองค่ะ ต้องบอกคุณผู้ชมนะคะว่าแฟชั่นโชว์ Her Universe เพิ่งจะเริ่มต้นขึ้นไม่นานนี้ จุดเริ่มต้นมาจากการที่นักแสดงหญิง Ashley Eckstein เขามาร่วมงานคอมิคคอน แต่วันนั้นเนี่ยมาในชุดเลโก้ ก็เลยเกิดแนวคิดนะคะ ให้จัดเป็นแฟชั่นโชว์ Her Universe ขึ้นมา ซึ่งก็จะเป็นเวทีสร้างสรรค์เสื้อผ้าหรูหราที่เหล่าดีไซเนอร์เขาจะงัดฝีมือมาประชันกัน ในงานมีการแข่งขันกันระหว่าง ยี่สิบเจ็ด ดีไซเนอร์หนุ่มสาว หาคนชนะมา สาม คนค่ะ ซึ่งเสื้อผ้าของผู้ชนะก็จะถูกตัด แล้วไปวางขายจริงๆ ภายใต้แบรนด์ Hot Topic แต่บางคนนี่ถึงขั้นไปไกลกว่านั้น อย่างเช่น มีผู้ชนะคนหนึ่งนะคะ ปีที่แล้วเขาเอาผลงานไปร่วมแสดงแฟชั่นโชว์เสื้อผ้าสุดหรูไกลถึงมิลานทีเดียวค่ะ
ครับเห็นแต่ละตัวนี่ต้องบอกว่าดีไซน์ที่เป็นเอกลักษณ์จริงๆนะครับ แล้วก็น่าจะสามารถสวมใส่ได้จริงมากขึ้นด้วยนะครับ
ค่ะ